ถ้าไม่ได้มาเรียนรุ่นนี้พี่ยูจะไม่เก็ตขนาดนี้ใช่ไหม
ยูก็ทำแบบครูเนี่ยแหละที่ยูบอกอะยึกยักยึกยักยึกยักอย่างนั้นอะ ฝึกอยู่ที่สุด
ยึ ฝึกอยู่ คือพอเรามีพื้นฐานแล้วเวลาเห็นออเดอร์ครูจะ แบบว่าจะ get แต่เมื่อเช้าที่ขยี้จุดกรอบ sideway ของ S1 ให้เข้าออเดอร์ให้ดูเมื่อคืนนี้ มันตรงกับที่สอนไหม ตรงมากเรา get แล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปฝึกนะคะไปฝึกแล้วก็ไปขิงกันด้วยเพราะว่ามันจะได้สร้างบรรยากาศพอร์ตฟ้าเพื่อนจะได้เสพพอร์ตฟ้าแล้วทุกคนอุ้ยคนนี้ก็ฟ้าคนนี้ก็ฟ้าคนนี้ก็ฟ้าทุกคนฟ้าหมดแล้วเราอยู่ไม่ได้อ่ะเราต้องพัฒนาตัวเองอ่ะ
แล้วก็ส่งพอร์ตแดงไปขิง
ก็คือใครก็ฟ้าใครก็ฟ้าฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันต้องฟ้านะฉันจะไม่อยากติดลบเลยวันๆเขาทำยังไงวะเขาถึงฟ้า มันก็จะเกิดแบบว่าแบบเนี้ยเกิดสังคมของการฟ้าฟ้าฟ้า ได้แบบว่าคือได้เสพทุกวันน่ะนะทีนี้ ก่อนที่มันจะเกิดซิก ก่อนที่มันจะเกิดซิกมันจะวิ่งไปไหนก็แล้วแต่มันจะเกิดพฤติกรรมของการกลับตัวการกลับตัวนะ อันเนี้ย การกลับตัว ของกราฟ เมื่อกราฟเจอกรอบมันใช้ได้ทั้งเก็บสั้นและเก็บยาว เราจะได้ชิดกรอบที่สุดคำว่าชิดกรอบของแม่นะแม่จะบอกว่าชิดกรอบปลอดภัยแต่เวลามันเจอกรอบพวกเราอ่ะเคยเข้ากันเป็นไหม ไม่เป็นวันนี้ตั้งใจนะคะก็คือ กราฟเมื่อเขาไปเจอกรอบเขาจะมีพฤติกรรมของเขาพฤติกรรมของกราฟเมื่อเจอกรอบหรือการหาแนวรับแนวต้านที่มีความแข็งแรงนะคะทีนี้ฝั่งแนวต้าน กรอบที่ครบรอบ TP โดยเฉพาะ TP 2 ของ Day ฝั่งขาบายนะแล้วก็กรอบบนของ sideway กรอบบนของ sideway ให้เฝ้าสังเกต TP 2 ของ S4 แล้วก็รอบ ซึ่งมันเป็นรอบตึงของ S4 นะแล้วก็ TP Day อยู่ห่างกันไม่เกิน 500 ถึง 1,000 จุดเนี่ยเขาจะไปส่ง ทุกบ้านทุก TP ตั้งแต่ S1 S1 ลายมือนี่เนาะลายมือนี่เนาะ S1 แล้วก็ S4 แล้วก็ O Day แล้วก็ Day TP1 ที่อยู่ใกล้กัน บางทีไปส่ง S4 รอบ 3,000 แล้ว แต่มี S1 ที่มันอยู่ค้างรอบที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็วิ่งไปส่ง S1 ด้วย เพราะฉะนั้นการดูหัวของ M5 ที่เป็น ทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งขา buy กับฝั่งขา sell น่ะ เราต้องดูให้มันครบ TP นะคะ TP TP อันเนี้ยก็คือกรอบที่ครบรอบกรอบ ที่ครบรอบ TP ถ้าพักตัว ท่าพักตัวนะคะไม่ใช่ท่าพักตายถ้าดูไม่ครบก็จะเป็นท่าพักตาย ถ้าดูไม่ครบทุก TP จะกลายเป็นจากท่าพักตัวเป็นท่าพักตายทันทีเพราะฉะนั้นนะก็ต้องดูทุก TP ว่ามี TP ไหนที่อยู่ใกล้เคียงกันบ้างนะคะ ทีนี้ถ้ามี TP ไหนอยู่ใกล้เคียงกันให้เฝ้าระวังทีนี้มาดูเขาทำหัว1 2 3ที่เราเอ๊ะหัว1 2 3มันเป็นยังไงพอใกล้ๆนะพอใกล้ๆกรอบพอใกล้ๆกรอบไหนดูกราฟจริงให้
โอ้โหมีสลับกันด้วย
แบตหมดนะ
เอาแบตหมด
ตอนนี้แบตสำรอง
อ๋อไปเปลี่ยนแบต
ได้
ตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงตัวเทรด1และ2
เราอย่า follow กราฟนะคะเราอย่า follow กราฟนะ
ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วพี่จ๊ะ
9 จุด
ถ้ามันทำหัว3ถ้ามันทำหัว3ในกราฟตอนนี้65 60 55มันอาจจะลงก็ได้ เราอย่า follow กราฟนะ ถ้าเรา follow กราฟเราไปเข้ากลางกรอบน่ะ ถ้าเผื่อมันเป็นการพักตัวนะมันเป็นการพักตัว มันจะลงมาพักตัว และทำกรอบ sideway นะคะ มันจะทำพฤติกรรมเหมือนกัน ก็คือ ทุก time frame มันตึงรอบเนาะ ทุก time frame มันตึงรอบ สมมุตินะ เป็นแค่การสมมุติว่า เมื่อเช้าที่มันเบรกหัวที่หนึ่ง มันเบรกนะคะ มันเบรกหัวที่หนึ่ง ไหล่ซ้ายเบรกที่หนึ่ง มันเบรกลงไป อาจจะลงไป 500-600 จุด ไม่รู้นะ ต้องดู M5 พอมันลงไปเสร็จแล้ว มันลงต่อไม่ได้ มันกลับขึ้นไป เป็นจังหวะที่จะต้องไปทำ หัวที่มันครบรอบ TP อะไรก็ว่าไป TP Day หรือใดๆ หรือเป็นกรอบวัน 4865 ไปเป็นหัวที่สอง หัวตรงกลาง เสร็จแล้วยืนไม่ได้ไปต่อไม่ได้ ก็ พักตัวลงมา พักตัวลงมาอันเนี้ยน่าจะเป็นพันกว่าจุด พันกว่า ทีนี้นะคะ พันกว่า การที่จะลงต่อ การที่จะลงต่อได้มักจะขึ้นไปทำหัวสาม ถ้าการขึ้นไป retest รอบนี้ หัวสามเนี่ย ไม่สูงกว่าหัวที่สองจะลง ไม่สูง
เหมือนตอนนี้หรือเปล่าครับครู ตอนนี้ไหมครับ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ถึงบอกว่าถ้าเขาไม่ยืน 48 48 60 48 55 เนี่ย เขาอาจจะลง
มันครบรอบ3 ที
ทีนี้ ถ้าเขาจะลงเขา
แต่มันต้องมีต้นเรื่องก่อนนะว่ามันจะครบรอบอ่ะ
จะไม่ทำหัวสูงกว่าหัวที่สอง ถ้าในระบบอื่นจะบอกว่า
นี่อันนี้อะไร
break high ถูกไหมคุณฟิน
ไม่ใช่อันนั้นน่ะ
ถ้าในระบบอื่นจะบอกว่ากราฟมันไม่ break high ถ้ามัน
นั่นอะไร
break high ไป มันจะไปต่อได้ เพราะมันไม่ทำ high ใหม่
Android ใช่ไหม
อันเนี้ย
ว่า Android มันทำจอ
ระบบอื่นก็ไม่รู้นะ มันถูกไหม
iPhone
เขามองอย่างนี้ไหม break high มันไม่ break high เนาะ
คือบางทีมันก็ไม่ได้เป็นรูป
มันกี่โมงแล้ว ผมเห็นมันมี 11 โมงแต่
สามยอดอย่างนี้นะฮะอย่างเช่นวันที่เรามาคืนวันพุธนะฮะมันจะมียอดหนึ่งสูงขึ้นมาอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ฟาดไปฟาดมาเป็นก้อนๆอยู่ตรงขวามือ
ผมเห็นไป search ดู
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่ทำไฮใหม่ก็คือยังไม่นับว่าจะขึ้นได้
ไม่ทำ
ใช่ใช่
มัน มันเหมือนกับแทนที่ต้องใช้หลายเจ้า
ก็คือ รูปแบบนะคือคนที่เขาจะ follow buy
อ่าพี่ก็ทำให้หลายเจ้า
นะ มันเป็นจุดให้เราเฝ้าระวัง
ไปเลย
มันเป็นจุดให้เราเฝ้าระวังว่าถ้าเรามอง buy แล้วเรา follow buy ต่อให้เรา follow buy นะ
ที่โบที่
ถ้าหัวที่สามเนี่ย
พี่เห็นที่
มันไม่สามารถชนะหัวที่สองได้คุณไม่
ผมทำที่โบนี่ยัง
follow buy นะคุณ follow buy ไม่ได้เพราะมันไม่ทำ high ใหม่
ไม่ใช่ ที่โบ
เมื่อมันไม่ทำ high ใหม่มันจะต้องไปหลุด low ตัวเอง
ขึ้นเขาอยู่ ได้ไหม
มันจะเป็นจุดให้เราเฝ้าสังเกตว่า
เดี๋ยวคลิปให้ พี่เข้าไปใน TikTok
เราอ่ะจะถือไม้ buy ได้ไหมหรือเราจะขึ้นรถกลางทางได้ไหมบางคนไม่รู้สี่รู้ห้าเนาะรู้แต่ว่า
พี่เข้าไปใน
ก็คือรู้แต่ว่ามันเป็น PA buy ใน M5 อย่างเงี้ย มันยืนกรอบถ้าเราดูแค่พฤติกรรมการยืนกรอบการยก low การอะไรแบบเนี้ยโดยที่เราไม่ดู high มันข้างบนด้วยเนี่ย
TikTok
เราจะไป follow buy หรือเราดูแต่ PA แล้วเราไปดูไป follow buy
เห็นไหม
ซึ่งกราฟมันไม่ทำ high ใหม่ มันกำลังทำหัวที่3อยู่มันไม่ทำ high ใหม่อย่างนี้เราไป follow buy กลางทางแต่คนที่ถือ buy มาจากต้นทางเนี่ยตั้งแต่ต้นทางข้างล่างถามว่าเขาถือได้ไหมถือได้ ต่อให้มันมายึกยักยึกยักแถวนี้มันพักตัวมัน sideway หรือใดๆก็ช่างเรามีออเดอร์อยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่างแล้วเรากันทุนไว้มันปิดประตูการขาดทุนแล้วมันแลกได้มันเสี่ยงได้ถูกไหมฮะ ถ้าเรากันทุนน่ะมันแลกได้มันเสี่ยงได้แต่ถ้าเราจะขึ้นรถกลางทางเราจะมาขึ้นรถกลางทางตรงกรอบวันหรือตรงอะไรใดๆแถวนี้ซึ่งกราฟมันยังไม่ทำไฮใหม่เนี่ย อันตราย ถ้ามันทำหัวที่สามเนี่ย
เดี๋ยวผมทำ
แล้วมันไม่ชนะหัวสองคุณจะเติมกลางทางไม่ได้ นะคะเพราะมันไม่ทำไฮใหม่ และหัวที่สามของไฮมันอะมันกดลง หัวมันกดลงคุณจะมาเติมกลางทางจะมาเติมเนี่ยขึ้นไปมันเติมไม่ได้ให้มันชนะหัวนี้ก่อนให้มันชนะหัวของวันก่อนก็คือหัวที่สูงสุดของวันหัวนี้ให้กราฟมันชนะก่อนแล้วมันย่อลงมาคุณค่อยเติม นั่นคือมันไปต่อได้
ได้เรียบร้อย
อันนี้โอเคไหม ถ้าจะมาขึ้นรถกลางทางเนี่ยแล้วมันยังไม่ทำ high ใหม่ high ใหม่ของเนี่ยไหล่ขวาเนี่ยมันยังไม่ชนะหัวที่สองเนี่ย มีโอกาสทุบลงมาพักตัว นะ เพราะฉะนั้น ดูกราฟให้มันรอบด้าน ดูกราฟให้มันรอบด้านอันนี้คือพฤติกรรมของกราฟในแนวต้านแนวรับก็เหมือนกันนะคะแนวรับ เวลากราฟเขาลงมาที่แนวรับ เวลาเขาจะกลับตัวที่พี่ถามว่า แล้วจะไปเข้าตรงไหนอะตรงไหนที่มันจะกลับตัวพอ มัน sideway ออกข้างเมื่อไหร่ก็ตามนะพอมัน sideway ออกข้างเมื่อไหร่ก็ตามพี่เอาเส้นกรอบนัยยะมาวางข้างล่างมันเลย ถ้ามัน sideway ออกข้างเอากรอบนัยยะมาวางกรอบนัยยะมาวางค่ะ นี่ มาวาง เอากรอบนัยยะมาวางเลข0หรือเลข5ใกล้ตรงไหนตรงไหนที่เนื้อ M1 M5 เยอะให้เอากรอบมาวางเอากรอบมาวางเสร็จทีนี้ดูการยืนกรอบดูการกลับมา sideway แถวกรอบเนี่ยดูการยืนมันจะมี pattern อยู่ไม่กี่รูปแบบนะฮะ pattern การกลับตัวของ M5 และ M1 M1 มันจะดูไม่ค่อยชัดแต่ M5 เนี่ยมันจะชัดกว่า M5 เนี่ยมันจะทำรูปแบบ W ขึ้นไปปั๊บ ขึ้นมาตรงนี้300ถึง500จุดเสร็จแล้วมันจะกลับมา retest และมาถามพวกเราว่าเธอจะไปกับฉันไหม นี่มันจะกลับมาปั๊บตรงนี้นะเป็นจุดที่ขึ้นรถ ก็คือจุด retest เป็นจุดขึ้นรถและจุด retest ของพวกเรา สำหรับคนตกรถ ให้รอนะคะให้รอมาชิดกรอบที่สุดขึ้นรถตรงนี้รูปแบบตัว W ทีนี้ รูปแบบนี้ที่เรากลัวกันแต่ป๊อปชอบที่สุดก็คือรูปแบบนี้นะป๊อปชอบที่สุดก็คือรูปแบบนี้เอากรอบนัยยะมาวางปั๊บเสร็จรอ overlap ก็คือแถวนี้เป็น PA buy แล้วนะแถวนี้เป็น PA buy แถวนี้มันจะต้องเกิดแถวนี้ก่อนแถวนี้เป็น PA buy เสร็จแล้วป๊อปจะรอแถวนี้เพื่อบีบ SL ให้มัน50จุดตรงเนี้ย SL 50 จุดตรงนี้นะคะคือรอป๊อปรอท่านี้ overlap ดึงเนื้อกลับดึงเนื้อกลับแล้วรอแทงไส้ปั๊บแดงลงมากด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 ตรงนี้ ดึงเนื้อกลับมายืนปั๊บเสร็จกันหน้าทุนตรงนี้ กันหน้าทุน กันหน้าทุนยังอยู่ล่างกรอบนัยยะเลย แล้วมันจะเอาปัญญาที่ไหนมาชนหน้าทุนเลยเป็นสาเหตุว่าครูมันเหลืออยู่50จุดหรือมันเหลืออยู่ตีดเดียวทำไมครูยังถือถามว่ามันลงมา retest เนี่ยมันยังไม่มีปัญญากินหน้าทุนป๊อปได้เลย เนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ว่าพอกันหน้าทุนชิดแล้วกราฟจะไปไหนก็เรื่องของมัน เพราะว่าเวลามันแดงลงมาปั๊บปั๊บปั๊บแถวนี้ป๊อปกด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 ตรงนี้เสร็จแล้ว พอมันขึ้นไปทำ PA bar ยืนกรอบ sideway อยู่ตรงเนี้ยพอมันขึ้นไปทำ PA bar ยืนกรอบ sideway อยู่ตรงนี้ แล้วป๊อปกันหน้าทุนชิดชิดออเดอร์พอกันหน้าทุนชิดชิดออเดอร์ตรงนี้มันลงมา retest เสร็จมันก็ไม่ชนหน้าทุนป๊อป ก็ป๊อปก็เลยได้ถือ เพราะว่าป๊อปเข้าจุดที่มัน รีด SL แล้ว 50 จุดตรงนี้ เป็นท่า overlap แม่เขาเข้าท่านี้ประจำเขาเลยถือออเดอร์ได้เป็นหมื่นจุด นะ ทีนี้อันเนี้ย ท่านี้ท่าประจำเลยแล้วก็แบบนี้ เราก็จะสังเกตยากนิดนึงนะคะเราจะสังเกตยากนิดนึงว่า เวลาเขาแทงไส้ลงมาเนี่ยเขาจะหลุดจริงไหม แต่เขาจะ ถ้าเราเอากรอบนัยยะมาวางเอากรอบ0กรอบ5มาวางแล้วเราเห็นเขาเป็น PA bar อยู่ตรงนี้แล้วตอนที่เขาจะไปนะตอนที่เขาจะไปเขาจะ แทงลงมาเท่าไหร่ก็ช่างเขาจะมาทำเป็น PA bar อยู่ตรงนี้แล้วยกตูดให้สูงขึ้นแล้วเขาก็จะไปเลยอันนี้คือการ retest แล้ว นะคะอันนี้คือการ retest แล้วรูปแบบนี้ก็มีนะคะอันนี้ก็คือการ retest รูปแบบตัว M ที่ เหมือนกับจะทะลุ พอมายืนตรงนี้แล้วเป็น PA bar ยืนกรอบ sideway อันนี้ก็ยก low ต่อส่วนรูปแบบตัว V เนี่ยเราจะไม่ทัน นะถ้ารูปแบบตัว V เนี่ยเราจะไม่ทันเราจะไม่ได้ออเดอร์แต่เราจะได้ออเดอร์ก็ต่อเมื่อตรงนี้พอเขามา retest เขาจะมา retest ตรงแบบเนี้ยเขาจะไม่มา retest ตรงเส้นนัยยะรูปแบบตัว V จะไม่มา retest ตรงเส้นนัยยะจำไว้นะคะ เขาจะมา M5 จะมายืนเข้าแถวตรงนี้ เนี่ยเป็นการ retest แล้วขึ้นเลย เราจะเห็นจากพฤติกรรมกราฟในตลาดอเมริกา ตลาดอเมริกานะจะไม่อ่อนโยนตลาดอเมริกาจะไม่อ่อนโยนจากแบบว่า volume สูงพอ volume สูง ถ้ากลับตัวในรูปแบบตัว V มักจะ เป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงแนวรับของ Day แนวรับของ Week แนวรับของ H4 ที่มีกลุ่มแท่งเทียนอยู่ฝั่งซ้ายมือเยอะๆหรือมีปลายไส้ Day เยอะๆเขาจะกลับตัวรูปแบบตัว V ก็คือกลับตัวแบบรุนแรงแล้วทีนี้การ retest ของเขาจะทำ M5 เนี่ยจะมายืนเข้าแถวเรียงกันอยู่ตรงนี้ ห่างกรอบเราต้องกล้าเข้าเราเข้าจุดนี้แล้วเราวาง SL อยู่ใต้โซนของปลายไส้ M5 อยู่ตรงนี้ นะคะก็ได้สำหรับคนตกรถ มันจะเป็นแบบนี้ พี่เปิ้ลสงสัยอะไร อ๋อมองไม่เห็น อันนี้ก็คือรูปแบบการกลับตัวทั้งหมดทั้งปวง มันจะมีแค่นี้ที่เหลือคือการฝึก ค่ะ ที่เหลือคือการฝึกเนาะ วันนี้ ให้สอนเขียนแผนไหม สอนเนาะ จบนะรูปแบบการกลับตัว แล้วก็กรอบที่ครบรอบ TP นะ ต้องดูให้ครบทุกจุด นะ โอเค เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเขียนแผน